สวัสดีอีกวันหนึ่งค่ะ วันนี้วันพฤหัส เก็บผ้าซักหมดเลย เพราะว่ากลับบ้านวันศุกร์ประมาณ 10 โมงเช้าค่ะ เดินออกมาตรงห้อง living room แล้วรู้สึกแปลกตาเลยค่ะ เพราะว่าเปลี่ยนมุมโต๊ะใหม่เนาะ มื้อเที่ยงของยายวันนี้ก็มีไข่ต้มหนึ่งลูก มีกล้วยเกือบลูกหนึ่งเพราะว่าลูกมันโตนะคะ ข้าวโพดแล้วก็นมอัลมอนด์ค่ะ อันนี้ป้าทำป้าแบบนี้นะ ใส่นมไปให้ท่วมไข่ มันก็พอดีถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกล้วยนี่ก็จะหั่นลงไปข้างในเลย แล้วข้าวโพดก็ นี่ค่ะ ก็ประมาณครึ่งกระป๋องเนี่ยนะคะ แล้วก็วางแบบนี้ ก็เตรียมไว้แบบนี้ทุกวันค่ะ พอถึงเวลาเราก็จะใส่ไอศครีมลงไปหนึ่งสกู๊ป แล้วก็ปั่นออกมาเรียบร้อยค่ะ โอเค เสื้อผ้ายายรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้เวลามื้อเที่ยงยาย มาทำอาหารเที่ยงให้ยายแล้วค่ะ น้ำปั่น วันนี้น้ำข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกล้วย สารพัด สีสวยมาก แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ อุ้ยหยดเลอะเลย ถ้วยโตนะคะ Come here, sit down. Sit down right here. Come on. Hold that for me. Hold that. Thank you. Drink it, okay? แอบดูยายค่ะ Are you done? Are you finished that? อ่ะ ก็กินหมด มันก็จะเหลือตรงนี้แหละค่ะ หลอด โอเค เกือบหมดเพราะว่าไอ้หลอดเนี่ยมันหลอดใหญ่ ก็ให้ดูดให้หมด โอเค Good girl. โอเค เรียบร้อยมื้อเที่ยง ส่วนมื้อเที่ยงของป้าเนี่ย ป้าจะทำ salad เนื้อกินค่ะ อันนี้ก็คือหั่นเครื่องเตรียมไว้หมดแล้ว มีทั้งแตงกวาอะโวคาโดนะคะ มะเขือสารพัดผักมีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ salad เนื้อของป้า ก็ทำเตรียมไว้อย่างเงี้ยนะ พอถึงเวลาหิวก็มาผสมแล้วก็กินเลยจ้า มื้อเย็นวันนี้ทำ chicken pot pie ค่ะ อาหารกล่องนะคะ วันนี้อาหารกล่อง นี่ค่ะต้องใช้ฟลอยด์ห่อไว้นะคะ ตรงขอบเขาจะได้ไม่ไหม้ไม่งั้นมันจะเหลืองไหม้กินไม่ได้เลยค่ะ แต่เท่าที่รู้เนี่ยสีสวยน่ากินมาก ยกทั้งถ้วยนี้เลยแบบนี้ค่ะ เอาออกมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ นี่แหละ เห็นไหมสวยไหมน่ากินนะ อร่อยด้วย เดี๋ยวให้ดูว่า ทิ้งไปแล้วนะ ให้ดู นี่ยี่ห้อนี้ อร่อยค่ะ ชอบกินยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้ออื่นไม่ชอบ ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหมโอเค ได้เวลากินมื้อเย็นค่ะนะวางตรงนี้ Be careful, very hot. You have to bowl first. ร้อนมากข้างในเขาก็มีแครอทถั่วลันเตา ไก่ อันนี้เป็นอันที่เรียกว่าอร่อยที่สุดค่ะ ถ้าขี้เกียจทำอาหารนะ อันนี้ช่วยได้ค่ะ You can use spoon. Spoon is fine. ร้อนเนี่ยควันขึ้นเนี่ย No, no, bowl it first. Look, look, look at the steam. See that? Very hot. You cannot look the steam. See that? Very hot. You have to be careful. Go ahead, eat it. This one is cold already. You can eat it. Go ahead. Put in your mouth. No, this one is hot. Hold on. ต้องเป่าให้ก่อน ร้อน ดีขึ้นแล้วเมื่อกี้ร้อนจีเลยแกตักใส่ปากไปปากพองแน่เลย Go ahead, you can eat it now. I know steam. You have to be careful. ร้อน ขอบขอบมันอร่อยค่ะ แป้งตรงขอบขอบนะ อร่อย มีรสเค็มมัน สรุปแล้วเหลือกันคนละหน่อยค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย